มาแล้วค่ะบอสกระซอในชุดคู่ที่สวย ขึ้นแล้ววันนี้นะคะ สดสดร้อนร้อนๆจากวัด วัดหนองบอนนะคะ สวยมาก สวยเวอร์ ป๊าดพี่น้อง มงกุฎหรือว่าเครื่องเพชรซ้อนนี่มีหลายคักอีหลีเด้ หลายคักอีหลีเจ้าเบิ่งมื้อนี้ก็ใส่อีกชุดหนึ่ง มื้อวานก็ใส่ชุดหนึ่งมื้อก่อนก็ใส่ชุดหนึ่งใส่จังไดก็บ่หวาดบ่ไหวหลายคักหลายแน่ ลำเรื่องแล้วนะคะทุกคนช่วงโชว์แล้วค่ะ สวยเวอร์สวยที่สุดในโลกเลย บอสก็หล่อมาก หมอลำใจเกินร้อยนะคะไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไม่ไม่แล้วโอ้ตั้งใจลืมค่ะไม่ไม่ไม่เออ น้องกระตุกแล้วสวยมาก สวยมาก เหมือนนางเอกลิเกเลยค่ะ พี่รู้ว่าอ้ายตั้งใจลืมนะคะโอ้สวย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  ให้พี่น้องเบิ้งเบิดสมองสุบอน <laughs> อันนี้พนักงานกดลิฟต์นะคะแล่ๆนี่แหละค่ะแล่โอ้ยทั้งกดลิฟต์ทั้งเสียบคนนั่นนี่พี่น้อง <laughs>